สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เรื่องราวในวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ ซีเกมเขมรไม่ดูก็ไม่ตาย ชาวเน็ตไทยพร้อมกันออกมาสนับสนุนไม่ให้ซื้อลิขสิทธิ์ และต่อไปนี้เรามาเบิ่งกันว่าคนไทยคิดยังไงกับเรื่องนี้ เป้าหมายของคำว่าซีเกมคือ พัฒนาเยาวชนรุ่นใหม่ของแต่ละชาติเพื่อก้าวสู่ทีมชาติชุดใหญ่ เชื่อมสัมพันธ์คนในกลุ่มอาเซียน พอมายุคนี้ยังมีประเทศที่โง่งมกับสิ่งที่เรียกว่าเจ้าเหรียญทองซีเกม ถามจริงๆจะเอาไปต่อยอดยังไงในเมื่อกีฬาส่วนมากเป็นกีฬาพื้นบ้าน เขาไม่ระบุในโอลิมปิก ซีเกมครั้งนี้ต้องการผลประโยชน์มากกว่าเชื่อมสัมพันธ์ จึงเป็นเรื่องยากที่การแข่งขันจะโปร่งใส ประเทศไทยมีตังแต่ต้องดูด้วยมันมีประโยชน์ไหม หนึ่ง มันมีประโยชน์มากหรือเปล่าที่จะให้ประชาชนดู สอง พอซื้อไปแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมาย สาม เพราะประชาชนคนไทยไม่เอาแล้วตอนนี้หลายๆเหตุผลไม่ได้ดูก็ไม่ตาย แต่อย่าไปเสียเงินกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ อย่าไปซื้อเด็ดขาด ไม่มีความรู้สึกอยากดูเลยสักนิด นี่เป็นซีเกมครั้งแรกในชีวิตที่มีความรู้สึกว่าไม่อยากดูหรืออยากเข้าร่วมเลย เสียดายเวลาของตัวเองมากๆ ถ้าจะรอดูซีเกมครั้งนี้ สำหรับนักกีฬาไทยที่ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้ ก็ขอเอาใจช่วยเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา ชนะก็ยินดี แต่ถ้าแพ้กลับมาเราก็ทำใจเอาไว้แล้ว ยังไงก็ขอเอาใจช่วยละกัน รอลุ้นผลอย่างเดียว ขอย้ำผู้เกี่ยวข้องอย่าเสียเงินยอมซื้อแม้แต่สตางค์เดียว ขอย้ำผู้เกี่ยวข้องอย่าเสียเงินยอมซื้อแม้แต่สตางค์เดียวเป็นอันขาด เมื่อซีเกมหลายครั้งที่ผ่านมา เวียดนามเจ้าภาพเก็บค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งหมื่น เหรียญหรือราว สามจุดสี่ แสนบาท ส่วนฟิลิปปินส์เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ ห้าพัน เหรียญหรือราว หนึ่งจุดเจ็ด แสนบาท แต่กัมพูชาเจ้าภาพครั้งนี้สูงถึง แปดแสน เหรียญสหรัฐหรือประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท หวังว่าผู้มีอำนาจในไทยคงไม่เอาภาษีคนไทยให้เขมรละกัน ยี่สิบแปด ล้านบาทมันไม่ใช่เงินน้อยๆเลย เอามาซื้ออาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนกินยังจะดีกว่า เมื่อเขาเติบโตมาเขาจะรู้ว่าบุญคุณของผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทย ยังรู้จักทำประโยชน์เลี้ยงเด็กไว้รับใช้ชาติในอนาคตข้างหน้า ต้องฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะเสียหน้าปีนี้ของดดูซีเกม แต่จะส่งกำลังใจไปเชียร์แทนน้องๆนักกีฬาเข้าใจกันด้วย ขอให้เอาเงินส่วนนี้ไว้ให้น้องๆที่ไปแข่งช่วยดูแลที่พักและอาหารให้น้องๆทุกคนเพราะพวกเราทุกๆคนก็เป็นห่วงและเงินไว้ให้น้องๆที่ไปแข่งซีเกมกลับมาจะดีกว่า คุณคงจะเข้าใจพวกเรานะคะ อย่าทำตามอำเภอใจเด็ดขาด มันเป็นซีเกมครั้งที่ไม่น่าดูที่สุดและไม่น่าส่งนักกีฬาทุกประเภทไปร่วมแข่งขันจริงๆเลย สนับสนุนให้ประเทศไทยเราไม่ข้องเกี่ยวกับซีเกมในครั้งนี้ ทั้งนักข่าวนักกีฬาไปร่วมมีแต่ความเสี่ยงหาความจริงและสปิริตอะไรไม่ได้เลยจากประเทศเขมร ทั้งที่ไทยเราคอยช่วยพวกเขามาตลอด ขอร้องครับท่านผู้ใหญ่ในวงการกีฬา ขอร้องครับท่านผู้ใหญ่ในวงการกีฬา อย่าซื้อเลยลิขสิทธิ์แพงมาก คนไทยน่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากให้เสียเงิน เสียดายเงินถ้าซื้อแพงก็น่าสงสัยอีก เขาเอาราคามาข่มเราเป็นสิทธิของเราที่เราจะซื้อหรือไม่ซื้อ ทางที่ดีไม่ซื้อดีกว่า ได้โปรดเถอะท่านผู้ใหญ่ เพราะนักกีฬาเราใครที่ได้ไปแข่ง มีสมาคมและกีฬาสนับสนุนอยู่ ขอให้พยายามเต็มที่ถ้ามีเหรียญกลับมา สำหรับแฟนกีฬานั้น บางทีก็อยากดูเฉพาะชนิดกีฬาที่นิยม แต่ก็สามารถหาดูได้สำหรับคนที่อยากรู้การแข่งขันและสรุปเหรียญในแต่ละวัน ก็ติดตามรายงานของสำนักข่าวได้หลายๆช่อง ขอบคุณที่ทำให้เราได้กลับมารักใคร่และรวมตัวกันได้แน่นมากกว่าเดิม ด้วยยุคสมัยสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการที่จะสามัคคีกัน ดี ดีกว่ามานั่งทะเลาะกัน ก็ไม่คิดว่าเหตุจากเพื่อนบ้านจะทำให้พวกเรายิ่งรักกันและยิ่งหันกลับมาเห็นคุณค่าที่จะพัฒนาบ้านเราในช่วงภาวะเศรษฐกิจโลกแบบนี้ จะไม่รักประเทศไทยคนไทยก็ไม่เป็นไร มันเป็นสิทธิของคุณที่จะเลือกเราก็เลือกได้เช่นกัน เอาเงินจำนวนที่จะไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปสนับสนุนกีฬาหรือนักกีฬาของเราดีกว่า ไว้ใช้ในการเก็บตัวไปแข่งในรายการอื่นๆ ด้วยน่าจะเป็นการดีที่ไปละลายกับสิ่งที่ไม่รู้ว่าเราจะได้แบบไหนกลับมากับคนที่ไม่ซื่อตรง และนี่ก็เป็นความคิดของชาวไทยที่ออกมาสนับสนุนไม่ให้ซื้อลิขสิทธิ์ในการดูซีเกม เพราะเขาคิดว่ามันไม่คุ้มค่าและก็ไทยเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบคลิป เอาไว้พบกันในวิดีโอหน้าขอบคุณครับ